สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินได้ติดตามน้าหม่ำมานะคะ ติดตามน้าหม่ำมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่น้าหม่ำฝันถึงพามาในสถานที่จริงเป็นปราสาทเก่านะคะท่านผู้ชมเนาะน้าหม่ำบอกว่ามีสองตายายนะคะ มาเอิ้นเอิ้นให้มาหมองนี้ให้มาเอาสมบัตินะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราจะไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
แม่งใหม่ย่างเขาอยู่ที่ตรงต้นไหน
นี่ต้นพอกเลยครับต้นพอกใหญ่ครับ
ต้นพอกใหญ่นี่
ครับเห็นเป็นนางใหม่เพิ่นมาแต่ไถหน้าหน้าดุมเพิ่นเห็นกลางเว้นเพิ่นจนบ่ตื่น
โอ้
ไอ้นี่เป็นไข้เป็นหนาวคนบ่เคยย่านผี
ก็
นักกระเวียนเลย
แม่นจนว่า
นั่นเดมีมันมีคนเอาเอาหยังมาไหว้อยู่
ไม่หมู่บ้าน
โอ้เห็นยักกระเวียนเลยอันย่างเขาย่างเขากกพอกนี่
ครับ แม่นครับ
โอ้
เพิ่นมาแต่ไถหน้าดุมนี่ครับเพิ่นย่างขึ้นมาหน้าเทิงมากินข้าว
สิไปกินข้าวเที่ยงวันเสาร์กินข้าวเพล
แม่นครับ
เพราะว่าคนเฮาฉันไถนาแต่สมัยก่อนก็มาแต่เช้าเนาะ
แม่นครับ
มาแต่เช้าไถนาแล้วก็ไปกินข้าวเช้านั่นล่ะแต่ว่าสิประมาณจักสามโมงเช้า
สามสี่โมงเช้าแล้วครับ
เออเนาะโอ้เห็นเห็นย่างเขานี่เลยบ่
สายสาย
แม่นครับเป็นนางใหม่เลยครับเห็นเข็นจะจะใกล้ๆกันจนว่าตื่นเพิ่นนั่น
โอ้บัดนี้นะมัมฝันกับฝันเกี่ยวกับอยู่นี่พร้อม
แม่นครับฝันว่าเห็นวัดวัดด่างวัดเหนืออยู่นี่ครับ
โอ้เป็นวัดเป็นวัดเก่า
ครับเป็นวัดเก่าพอเทิงๆก็เป็นวัดป่าเนาะครับมันเสื่อมกันไปยักครับ
โอ้แมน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 ไปไปเขาจะไปจุดธูปตรงไหน
ยุดมองต้นนี่ครับสแวงครับเขาเพิ่นยืนอยู่นี่แล้วครับ
เอาต้นสะแบงเลยแม่นบ่ เอาเอากกสะแบงกับกกสะแบงให้น้ำมันเป็นคนจุดบอกเพิ่นมาครับท่านผู้ชมนำมาเบิ่งน้ำกันครับจะค่ายข้างหนึ่งที่แม่บัวบอกสู่ฟังกับท่านผู้ชมว่าฝันเห็นเกี่ยวกับตรงบริเวณนี่แหละเป็นบ้านเก่าครับผมเป็นบ้านเก่าก็จะเป็นข้อน้ำมันว่าครับที่น้ำมันฝันว่าเป็นเห็นเป็นวัดเก่าวัดล่างว่าข้างบนไปหันทัดไปหันก็เป็นวัดป่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
อืมเอาจุดธูปเลยให้น้ำมันจุดธูปตรงจุดบริเวณนี้เนาะที่น้ำมันเพิ่นฝันเกี่ยวว่าเป็นวัดล่างครับผมเป็นวัดล่างเป็นหมู่บ้านเก่าแล้วเพิ่นก็เห็นผู้เฒ่าสองคนมีหญิงกับผู้ชายยืนอยู่ตรงนี้ตรงต้นสะแบงต้นนี้ครับผม
โอ้ย
อืม
เราทัดขึ้นไปนั่นครับผมจะเป็นที่พระเทืองขี่รถผ่านมาจะเป็นวัดป่าครับผม
วัดป่าแล้วก็เป็นปราสาทเนาะ
แม่นแล้วก็มี เป็นพิภาษาน้ำที่มีคนเพิ่นเวลาคนตายโหงตายยังเขาจะไปดอยไว้นะนะเขาจะใส่อุโมงค์ไว้ยังไม่ได้เผา
เอ่อ แล้วก็คุณน้าบอกว่า อ่า เคยมีชาวไร่ชาวนาเนาะ เอิ้นง่ายง่ายชาวไร่ชาวนาเพิ่นเคยมา
พี่ชายเพิ่น
โอ้ พี่ชาย
แม่นแม่นบ่ละมัม
ไถหน้าแมนครับได้
พี่ชายนะคะเนาะ
ได้คนโตครับ
เพิ่นมาไถนาตั้งแต่เช้าแม่นบ่
พี่
แมนครับ มาไถหน้าหูดนี่นะครับยามมื้อเช้า
ไถนาแต่เช้า
ประมาณจักโมงวันนี้เพิ่นขึ้นเมื่อ
เพิ่น ขึ้นมากินข้าวประมาณสามสี่โมงครับเพิ่นต้องผ่านหน้าตัวนี้ครับหน้าพี่หน้าน้องอยู่นี่นะครับ หน้าเยอะแตงหน้าเพิ่นค่ำเพิ่นพูดนั่นนะครับ
เออ วันนี้เพิ่นเพิ่นมาเห็นอีหยังเกาะ
เพิ่นมาเห็นนางไม้ย่างเขาครับต้นนี่ครับต้นพอก
เขาต้นพอกเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมนี่เป็นต้นพอกที่ว่านำ
เป็นนางไม้
นำมาเว้าให้ฟัง
แม่นครับ ย่างเขานี่แหละครับ เพิ่นอายผมก็ย่างมาแต่ไถนานี่ครับ ย่างมาแต่ทุ่งนาดุม ที่พระอันนี้แหละครับหน้า
ผ่านผ่านมาทางนี้เนาะค่ะเนาะ
งานครับ
ย่างผ่านขึ้นไปเทิงเรือน
ถึงเมื่อ
เพราะมันบ่ไกลเนาะ
ครับ
มันบ่ไกลกับบ้านเพิ่นก็ต้องมาไถนาแต่เด็กแต่เช้าแล้วเพิ่นก็สิย่างขึ้นไปกินข้าวเช้าเนาะ
แม่นครับ
โอ้ปรากฏมาเห็นย่างเข้าไปในในนี่เลยเพิ่น
ย่างเขาต้นพอกต้นนี้แหละครับ นี่ขาวๆอยู่
แต่ว่าตรงบริเวณหน้าหน้าตรงทงนี่พอเที่ยงเคยได้ยินประวัตินะครับท่านผู้ชม น้ำเพียงตุงม่อง ปลาคอตัวใหญ่ท่อขานี่ดิ้นตุ้มตามตุ้มตามอยู่คนไปเอาบ่ได้เนาะน้ำมันเนาะ
แม่นครับ
อีหลีเนาะ
ผมเขามาสวด
ตุ่มหม่องคืออิหยัง
เอาน้ำเพียง
นี่
ท่วมหลังตีนนี่
โอ้
ท่วมหลังตีนนี่ปลาคอนี่ดิ้นแห้งได้ขมิ้นขมิ้นเปียกไว้เล็กน้อยก็ซับเล็กน้อยเด่นน้ำเนาะน้ำมันเนาะ
ครับ แม่นครับ
ขอเท่า
แต่ว่าเอาแม่นเจ้า แงงไปสอนก็บ่บ่ได้เจ้าหับ
เออ
แหไปบานก็บ่เห็น
เขามาร้อยสอดก็ยังตายเขา
อืม
เนาะ
เห็นครับ
อืม ตรงบริเวณนี้ครับผมเป็นวัดเป็นบ่เป็นวัดเป็นวัดอยู่ตรงนี้
แม่นครับเป็นเครื่องเป็นบัตรด่างครับบัตรเก่า
โอ้แล้ววันนี้นะมามเห็นเพิ่นยืนอยู่นี่แม่นบ่สองคน
แม่นครับมันยืนอยู่นี่
ตากับยายครับผมอาสิให้นะมัมนะมัมจุดแล้วบ่นี่
จุดแล้วครับ
บอกเพิ่นแล้วบ่
บอกเพิ่นแล้วครับ
อืมมามานั่งพี่ใส่มาตาพี่ ครับนะมัมกาสวัสดี
ครับการ
สวัสดีค่
ครับ
ยาบัตรเสียบ
ะ
มื้อนี้เนาะครับผมท่านผู้ชมนะมัมเพิ่นฝันเกี่ยวกับสถานที่ตรงนี้ว่าเป็นวัดล่างแล้วก็เห็นผู้เฒ่าสองคนกวักมือเอื้อน
ก็เลย อ่า
ให้มาเอาโชคหรือมาเอาสมบัติกับบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวเราต้องไปสอบถามกับน้ำมันแต่ว่าน้ำมันว่าได้เลขสามตัว
ก็ ก็เลยได้เดินทางมานี่เนาะ มา
แมน
มานี่แล้วก็มาไหว้
พามาเบิ่งสถานที่จริงเลย
เออ
แล้วสถานที่ตรงนี้ก็เป็น เป็นบ้านคล้ายๆหมู่บ้านเก่าเนาะน้ำมันเนาะ
เป็นหมู่บ้านคือจังวัดเก่าครับ
เออ ค่ะ
ครับเป็นวัดเหนือเก่านะครับ
อืม
ค่ะ
ว่า
ใน
อืม
มันเชื่อมโยงกับวัดป่าที่แม่นมา
ค่ะ
อืมอืม
จากครับ
ในความฝันนี่น้าหมัน น้าหม่ำฝันว่าจั่งใดบ้างคะ
ฝันเห็นผู้เฒ่าสองคนก็ยังผัวกับเมียครับยืนอยู่เทิงนี่ครับเป็นบัตรนี่ครับ
ค่ะ
อยู่อยู่โน่นนี่ครับครับอยู่โน่นนี่แหละครับ
ยืนอยู่ตรงจุดนี้เลย อืม
ในฝันนะครับเห็นเพิ่นยืนว่าเออ นั่นนั่นลงลงมามองนี่มองฝังศพนี่เพิ่นมามาเอาเงินเพิ่นมา
โอ้แถวพอเที่ยวนี่ยืนอยู่นี่นี่
แม่นครับ
เป็นหม่องฝังศพศพเข้าเจ้า
แม่นครับ
อืมเป็นผีปราสาทเก่า
เพิ่นอยู่ผมลงมาเนี่ยว่ากับเมียเพิ่นนั่น
โอ
ไปบัก้ลาไปเอาเงินเพิ่นมา
โอ้เพิ่นให้ลงมาเอาเงินเลย
แม่นครับ
โอ
น้ำมันก็มาอยู่บ่
้
เพิ่นก็ผมว่าอยากลงมาเพิ่นอยู่ผมหลังผมลงมาลงไปเอาเงินบักลาเพิ่นมา
ย่านบ่
ดันมาเลยวันสา
เออ ดันลงมาเรื่อย
จำใจก็ต้องให้มา
ครับลงมาปึ๊บปึ๊บก็เห็นเป็นหลุมอยู่สามหลุมครับสามสี่หลุมครับ
เห็นอยู่สามสี่หลุม
ครับอยู่นี่นะครับมันเป็นแบบหมองฝังศพนะครับ
เห็นศพบ่บัดนี้
เห็นครับเห็นเป็นหลุมฝังศพครับ
อืม
หลุมฝังศพจักหลุมนะคะ
เห็นเป็นหลุมแรกหลุมสองหลุมสามหลุมสี่มันคือหลุมสี่ สามสี่มันเลี่ยงกันคือยัง ผัวเมีย ตายพร้อมกันนะครับเขามาอันนี้
โอ
อื้ ม
จะมีศพเดียวศพคู่ใกล้ๆกัน
เอาลงไปเอาเงินจังใดบัดนี้เงินอยู่ไส
ผมลงมานี่นะครับมองฝังศพนี่
ว้ายบ่เที่ยวมายืนซื้อเด้
เห็นเป็นหลุมแรก เพิ่นว่า ใบไม้ปกอยู่เงื่อนเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ใบสะแบงครับ
ใบไม้ปกอยู่เงิน
อยู่หลุมแรกผมไปเปิด สองใบ ใบแรกเห็นรอยหนึ่งเปิดใบสะแบงครับ
อืม
เปิดใบใบสองก็เห็นรอยหนึ่ง
โอ้หลุมแรกนี่ได้สองร้อย
แม่นครับ
อืม
ฮะ คือว่าเลขตัวเดียวกันเนี่ยเนาะ
ผมยกห่วยเจือนคนจริงลูกเนี่ยครับ <laughs> ในฝันก็ไร
ในฝันก็คงคิดรู้หยาบๆเลย
ครับครับเพิ่นก็บอกไปอีกนั่นหลุมที่สองนั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
น้ำมันก็ไปอีก
ครับผมก็ย่างไปอีก ไปก็เห็นอยู่อ้าวหลุมหนึ่งก็มีใบแสวงปกเงินอยู่ ใบหนึ่ง ผมไม่เปิดพ่อแบงห้าร้อย
หลุมที่สองนี่มีใบเดียว
แม่นครับ
แต่ว่าเป็นแบงค์ห้าร้อย
แบงห้าร้อยใบเดียว
อือ ได้อีกแล้ววันนี้เงิน
ครับ
ตีได้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยนี่
เอาเอาพอได้จบฟังอีกสักคน
ฟังอีกก่อนนะคะ
ครับ
เอา
แล้วก็ผมได้ละเพิ่นว่านั่นไปอีก หลุมที่ สาม
หลุมที่สาม
หลุมที่สาม
ครับไปว่าแม่นอันนั้น หลุมเดียวมันเป็นกระข่ายสองหลุมครับเฮี้ยงกัน
คู่หลุมคู่กันเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
คล้ายๆเขาเจ้าฝังคู่กันฟ้าแฝดหรือว่าผัวกับเมียอย่างที่บอก
ครับ ที่แม่นประจักษ์ครับผมเป็น
อืม
อืม
หลุมเฮี้ยงกันเป็นคู่นะ
ค่ะ
อ๋อ
ผมไปเอา ไปพอเงินแบ่ง พันสองแบ่งบ่ได้ปกใบใหม่
โอ้หลุม
ตรงนี้อยู่อยู่กลางคือจังนี่ละเฮี้ยงอยู่ อยู่กลางนะอยู่กลางสอง
โอ้มันจะมีอยู่สองหลุมติดกันบัดนี้กับเงินนั่นอยู่กลางเลย
ครับ เอ้ยแม่นครับ
บ่ได้มีใบไม้ปกเลยบัดนี้เป็นแบ่งแบ่งพันสองใบ
บ่มีใบใหม่พวก ครับ จังมาเอาคือแปลกผมว่า
มี จะมีสองศูนย์กับห้าศูนย์แล้วก็สองห้าศูนย์ตีได้ซ้ำนี่
อืม สองห้าสองสองห้าศูนย์
สองห้าสอง
กะแบ่งร้อยสองใบ
อ่าแบ่งห้า
สองใบ
แบ่งห้าร้อย
ร้อย
แบ่งห้าร้อย
อยู่กลางแบ่งพันกับสองใบเด้
แม่น
จะไปตีเป็นพันจะตีเป็นสองใบ
อ่า อ่า
กับสองห้าสองและสองห้าศูนย์
โอเค ได้ สองห้าสองสองห้าศูนย์
บัดนี้ผู้ผู้เฒ่า พ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่ที่เพิ่นอยู่หลังน้ำมันมาน่ะเพิ่นว่าจังไดบัดนี้
เพิ่นก็ บ่เห็นเพิ่นได้ครับเพิ่นอยู่ผมลงมา
โอ้หลังจากที่ว่า
หลังจากที่เอาเงินแล้วสาม
ยูน
เออ
หลุมนี่บ่เห็นเลยบัดนี้
อยู่มาบอกเอาเงินนะ
เอ่อหันหันกลับไปบ่เห็นแล้ว
เออ จับขึ้นเอิ้น มาเทิงๆมองเพิ่นยืนนี่เอ้า
บ่มีเลย
บ่เห็นเพิ่น
ห่วยบ่บ่แล่นเลยบ่
เอ้า
แต่แม่นพอเที่ยวนี่ในความฝันก็แล่นเด้
แม่ เสลือดเตือนคนชิงดวงหยาบหยาบ
โอ้
ไหวมาสร้างฝันเป็นอย่างนี้ ฝันไป เพิ่นมาเอาโศกใหญ่มาให้บ่ครับผมว่า
ค่ะ
โอ
แต่ว่าโดยตัวน้ำหม่ำเองนี่น้ำหม่ำคิดว่ามันสิเป็นตัวใดคะในความฝันนี่
้
นี่ละผมว่านี่ล่ะ เพิ่นให้เงินนี่ล่ะ เป็น
โตเป็นตัวเงินนี่แม่นบ่
นี่ล่ะ ครับเป็นสอง
สองร้อยก็จะเป็นสอง
สองแบบ
ห้าร้อยก็คือห้า
ห้า ห้า
ใบพันสองใบก็คือสอง
สองครับ
สองห้าสองสองห้าศูนย์เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าห้าร้อยมันก็มีศูนย์นำเนาะ
แม่นครับ
ก็น่าจะได้ส่ำนี้
แม่น
เอ่อตีได้ส่ำนี้นะคะท่านผู้ชม
สองห้าสองสองห้าศูนย์ครับท่านผู้ชม
เอ่อ
เห็นเห็นบ่ศพศพที่เฮาแปลเงินนี่เฮาเนี่ยเห็นศพบ่อยู่ในหลุมน่ะ
บ่ว่าครับมันอยู่เพิ่นนั่นมันเป็นโน่นครับ
ใบใบสะแบงปกอยู่
เป็นดินครับเป็นโน่นครับแบบดินกบ
โอ้เป็นดินกบ อ๋อจะเห็นแต่เป็นรูป
ครับ
เห็นเป็นรูปบอกง่ายๆซะ
เป็นรูป
อ๋อ
ก็คือเพิ่นเอาดินกบไว้เนาะ
คือจังอันนั้นเออครับ
ก็คือเป็นหลุม
อืม
มันดิน
หลุมศพทั่วไป แต่ว่ามีใบสะแบงปกอยู่นำเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
จากที่ฟังเบิ่ง
โบราณแต่กี้เพิ่นสิบ่มีปูนบ่โอบว่าจังเพิ่นสิขุดดินแล้วเอาโล่งถมครับ
แม่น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  ว่าคนสมัยโบราณนี่ก็แม่นตายหาตายหยังจังซี่นี่เพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่เผาอยู่แล้วเนาะก็ฝัง
แม่นครับ
อืมเอิ้นว่าตายโหงเนาะ
เอาเนาะ ตายหาตายหาเป็น
อ่า ไอ้หงแต่
ตายห่า
หาเป็นหยังจังซี่นะคือหา
เออ
อ๋อ
ลงจังซี่นะบ่แม่นบ่แม่น
โรคห่า
แม่นโลกหามันบ่แม่นว่าคำหยาบเด้
อ๋ออ๋อโรคหาโรคหานะคะท่านผู้ชม
อืม โอ้พอเที่ยงก็ได้ยินข่าวอยู่ครับตรงบริเวณนี้ก็ว่าอีหลีครับชาวบ้านเขาก็ซาก็ลือกันว่าเป็นหมู่บ้านเป็นบ้านเก่าก็สิแม่นคือความนำว่านะครับเป็นโน่นแถวนี้อาจจะเป็นวัดเก่าก็ได้เนาะครับผมเนาะแถวนี้อาจจะเป็นพิปราสาทที่พอเที่ยงยืนอยู่นี่อาจจะแม่นอยู่
ครับ ครับ
แต่อดีตการอดีตแต่สมัยโบราณไอ้สินะครับท่านผู้ชมแต่ซุมื้อนี้มันก็แปลงมาเป็นไร่เป็นหน้าเป็นที่เป็นสวนเป็นเบิดเนาะน้ำมันเนาะ
ครับ
แต่ว่าน้ำมันก็เป็นคนในพื้นที่นี่ก็ได้ฝันเกี่ยวเนาะ
ครับเพิ่นดึงมาจังได๋ครับเพิ่นสิเอาโศกมาให้ว่าจักครับตากับยาย
<laughs>
<laughs> บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อครับ
โอ
แล้วผมมาอ้ยู่นี่อายุห้าสิบกว่าแล้ว
แต่พอเที่ยงได้ยินบอกไปนำกับคนขี้ลูกไปนำเอาอีหลี
เออ
มีน้ำซ้ำยังว่าเห็นนางไม้ย่างเขาต้นพอกใหญ่ซ้ำนะบัดนี้โอ้ยเนาะ แต่ว่าสิ่งลี้ลับอยู่นี่หลายอีหลีได้ไอ้มินไอเสื้ออยู่หลายแห้ง
โมโหเกิดบ่ทัน
เนาะครับผมท่านผู้ชมอ่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นตัวเลขของน้ำหม่ำนะคะที่แอดมินลองพิจารณาให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะจากความฝันจากที่ฟังเบิ่งจากความฝันนะคะสองห้าศูนย์กับสองห้าสองนะคะ
มาเบิ่งที่ละ
ได้ ก็เอ่อเทื่อแรกนี่เป็นหลุมศพนะคะท่านผู้ชมเนาะหลุมศพสี่หลุมหลุมแรกนี่เห็นเงินแบ่งร้อยสองแบ่ง หลุมที่สองได้เงินแบ่งห้าร้อย
ที่หน้ากล้องอยู่จังซี่ หน้ากล้องก็จังซี่ได้
หนึ่งแบ่ง หลุมที่สามได้เงินแบ่งพันสองแบ่งก็เลยตีเป็นสองห้าศูนย์กับสองห้าสองนะคะท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณากันเบิ่งแอดมินกะติดตามให้ก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนะคะ
บ่ได้แหงนจังซี่บ่ได้แหงน อันแหงน เจ้าย่างอยู่ที่แรกท่านผู้ชมย่าง
มักกะจัดคัดกะบ่ว่ากัน